สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ แคลเซียมโบรอนในนาข้าวของเฮานะครับ ก็แคลเซียมโบรอนนะครับ จะไปซอยในเรื่อง อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ ท่านใส่ปุ๋ยรับท้องทางดินไปแล้วนะครับ ในนาข้าวของท่านนะครับ เหตุผลหลักๆนะครับ จะมีอยู่ 5หัวข้อนะครับ ว่าแคลเซียมโบรอนจะซอยในเรื่องอีหยังแหน่ในนาข้าวนะครับ ข้อแรกนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ จะไปเฮ็ดให้ต้นข้าว มีความแข็งแรงนะครับ ลำต้นแข็งแรงนะครับ ในช่วงข้าวที่ให้ผลผลิตนะครับ เขาจะล้มยากนะครับ หลังจากที่เฮา ฉีดแคลเซียมโบรอนทางใบไปนะครับ ข้อที่2นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ หลังจากที่เฮาฉีด ทางใบไปแล้วนะครับ เขาจะไปซอย ผสมเกสรนะครับ ในต้นข้าวนะครับ ให้เมล็ดข้าวติดผลดีนะครับ ขั่วเหนียว และยังซอยป้องกันนะครับ การหลุดร่วงของเมล็ดข้าว ในนาข้าวนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ จะซอย ขยายขนาดของเมล็ดข้าวนะครับ และยังป้องกันนะครับบ่ให้ข้าวเมล็ดแตกนะครับ เฮ็ดให้ข้าวเนื้อแน่นได้ผลผลิตดีนะครับ ข้อที่4นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ จะป้องกันนะครับ การ ให้ต้นข้าวนะครับ บ่แกนนิ่มนะครับ แกนใส่ทั้งในของต้นข้าวนะครับ จะเฮ็ดให้แกนแข็งนะครับ ป้องกันแมลงกัดกินต้นข้าวนะครับ ราคาต่อมานะครับ ข้อที่5นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ จะซอยให้ต้นข้าวของเฮานะครับ เคลื่อนย้ายน้ำตาลจากลำต้น และก็ใบข้าวนะครับ มาสู่ผลหรือว่า เมล็ดข้าวของเฮานะครับ เฮ็ดให้ข้าว ได้น้ำหนักดีนะครับ ต่อผลผลิตต่อ1ไร่นะครับ ของนาข้าวนะครับ ก็ส่วน แคลเซียมนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้นะครับดังนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อของ Eco Plus นะครับ จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ อัตราการใส่นะครับก็คือ20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ขวดนะครับ ขนาด1ลิตรนะครับจะใช้ได้ประมาณ10ไร่นะครับ ก็1ขวดนี่ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ100กว่าบาทนะครับ ก็ซื้อมาใส่ในนาข้าวของเราได้นะครับ เพื่อป้องกันผลผลิตของเราเสียหายนะครับ ในนาของท่านนะครับ ก็อย่างน้อยก็ ฉีดก็ยังดีกว่าบ่ฉีดนะครับ อย่างน้อยถึงเราฉีด มันก็ยังช่วยป้องกันผลผลิตเสียหายนะครับ ป้องกันเม็ดข้าว ร่วงจากต้นข้าวนะครับ ก็ ไปหามาซื้อฉีดกันได้นะครับสำหรับ นาข้าวของท่านนะครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้บ่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ